ว่าแสนสงสารแต่มารดาพอทั้งคำทา ขึ้นมา อ่อนๆแม่ไม่มีสุข ว่าเป็นทุกข์ร้อนเมื่อตั้งอุทธรณ์พอนาคขึ้นมา กระปกกระเปียระเหียระห้อยกำลังแรงน้อยลงลอยลาแม่หมดเรี่ยวหมดแรงแม่ปวดแข้งปวดขา ทนทุกข์ทรมานสุดประมาณแม่กินไม่ได้ วันนอนไม่หลับ กระสายกระสับ ดูน่าสงสารแม่โหยแสนหิว แม่เบื่ออาหารเห็นข้าวในจาน ก็จ้องอาเจียน ให้เหม็นของข้าวให้เหม็นของคืน แม่แสนตันตื่นและมีแต่คลื่นแต่เหียนอาหารถึงท้องก็ต้องอาเจียนนะเป็นลมวิงเวียน ตลอดวัน พอได้2 เดือนนะพอดิบ พอดีอยากกินไอ้นี่ อยากกินไอ้นั่น เรื่องคนแพ้ท้องอยากกินของนะคันคันนะและอัศจรรย์นะจริงๆจังๆอันเรื่องความอยากที่จะยกหยิบรายร้อยรายสิบสารพัดทุกอย่างมาจำได้เรา ฉันจะเล่าให้ฟังจริงบ้างเท็จบ้างอย่าหาว่าหมอปากบอน ไม่อยาก